สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การเข้าใจในการเกิดของแต่ละคน ทำไมเราถึงชอบถือสาคนนั้นคนนี้ แล้วเราก็ต้องทุกข์ร้อนกับคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยๆ แล้วเหนื่อยใจมากๆเลยนะกับคนใช่ไหมคะ รู้ไหมว่า แท้จริงแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้นะ เลือกไม่ได้แม้กระทั่งว่าจะเกิดในครรภ์มารดาแบบไหน จะได้มารดาที่สอนดีสอนเก่ง หรือจะได้มารดาที่ทอดทิ้งทิ้งขว้าง แม่ติดยา พ่อแม่ทะเลาะกัน ตบตีให้ลูกเห็นทะเลาะด่าทอกันให้ลูกเห็นตั้งแต่เกิด หรือพ่อแม่หย่ากันเลิกกัน หรือต้องถูกทิ้งขว้างที่แย่ไปกว่านี้อีก ทุกอย่างมันเกิดจากบุญเก่า บารมีเก่าที่ทำมา หนุนเนื่องให้การเกิดเกิดขึ้น ว่าจะมีชีวิตตกต่ำย่ำแย่หรือดีขนาดไหน ฉะนั้นที่เราเห็นความน่าเกลียดในพฤติกรรมของคน ไม่ว่าจะเป็นการขี้อิจฉา การเห็นแก่ตัว การโลภมาก ชอบเอาเปรียบ หรืออะไรก็ตาม หรือปากเสียปากร้าย ชอบกระแนะกระแหน ชอบจับผิด หรือน่ารักนิสัยดี เฟรนลี่ ใครๆก็รัก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาจากเวรกรรมกรรมเก่าของเขาปั้นให้เขาเป็นแบบนี้ที่ถูกสะสมมากี่ภพกี่ชาติ ก็จะเกิดมาตกต่ำย่ำแย่ถ้าทำไว้ไม่ดี แต่ถ้าทำไว้ดีเขาก็จะเกิดในครรภ์มารดาที่ดี ในสิ่งที่ดี ในครอบครัวที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นความย่ำแย่หรือความน่าเกลียดของพฤติกรรมของคนให้รู้เลยว่า ถ้าเราเจาะเข้าไปในเบื้องหลังของชีวิตเขาบางทีมันน่าสงสารมากเลยนะ ที่เขาทำอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดออกมาแล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าสิ่งนั้นน่ะน่าเกลียดแล้วเป็นความเลวความชั่ว เขาก็ไม่รู้ เพราะว่าเขารู้แค่นั้น เขาได้ ค่าของความเป็นคนมีคุณธรรมหรือจิตสำนึกมาแค่นั้น แล้วเขาก็ทำพฤติกรรมแย่ๆเลวๆแบบนั้นไปทั่วทุกที่ที่เขาไป แล้วคนเหล่านี้เขาจะได้รับความเกลียดชังมากเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะต้องเพิ่มตัวเราอีกคนนึง ในขณะที่เราเนี่ยรู้ดีรู้ชั่ว และใครก็นิยมชมชื่นในตัวเรา และเราจะไปคิดว่าเราจะต้องเกลียดคนไม่ดี เขาน่าเห็นใจมากกว่า คุณคิดดูสิ พฤติกรรมของเขา เส้นทางชีวิตเขา เขาโรยอะไรเอาไว้ แล้วเขาต้องได้รับความเกลียดชังจากผู้คนมากมาย แล้วต้องเพิ่มเราอีกคนหนึ่งเหรอที่เป็นคนที่เกลียดเขาไม่ชอบเขา เพราะฉะนั้นคนที่มีพฤติกรรมที่แย่ๆน่าเกลียดเนี่ยเป็นคนที่น่าเห็นใจมากเลยนะ แล้วเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยสิ ฉะนั้นเราเห็นแล้วจงวาง สิ่งที่เราต้องรู้ต้องดูก็คือดูใจเราว่าเราคิดยังไงกับเขา เราผิดจริงไหม เราแย่อย่างที่เขาพูดไหม เพราะบางทีคนปากชัดแต่เขาก็ทำให้เราเห็นตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองเกินไป ฉะนั้นจะกลับเข้ามาหาเรื่องของการเกิด คนเนี่ยเขาจะเกิดเป็นคนดีหรือคนชั่วเขาเลือกไม่ได้นะ แต่คนไหนมีบุญบารมีเสริมหนุนถึงแม้เขาจะเกิดในตระกูลไม่ดี แต่เขาก็สามารถที่จะเป็นคนดีได้อย่างไม่มีปมด้อยที่เราเห็นก็มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นจงอย่าได้โกรธหรือเกลียดคนที่เขามีพฤติกรรมแย่ๆ เขาไม่รู้จริงๆ แล้วก็เกิดมาเป็นแบบนั้นจริงๆ ในวันที่ดอกไม้จะบานหรือความดีจะปรากฏนั้นน่ะ มันเกิดในคนที่มีบารมีที่ดีมา เราจึงมีหน้าที่ที่จะเข้าใจในความเป็นมนุษย์ ในความเป็นคนประเสริฐที่เขาได้มามีแค่นั้น เราเข้าใจเห็นใจแล้วก็วาง วางในพฤติกรรมของเขา และอย่าไปเกลียดเขานะคะ ให้เข้าใจว่าโลกนี้มันมีแบบนี้จริงๆ สังวรในกรรมกิริยาของเราให้ดี เพื่อให้อนาคตชาติของเราและปัจจุบันชาติของเราเนี่ยดีที่สุด จำไว้นะคะ อย่าเกลียดคนไม่ดี ให้เห็นใจแล้วหลบเลี่ยง หลบหลีกก็พอ